เกิดออกอีกซะละ มาแต่เขา อันนี้เหมือนพูจะใหญ่เลยอะ เขาลองกินอีกแล้ว
สุกหมดแล้ว เปลือกบางมาก
เปลือกบางมากจริงๆ
รอบนี้เปลือกบางโคตรบาง
เปลือกโอ้โหเปลือกบางไปไหนอะ นี่เลยเปลือกบางขนาดนี้ อ้วนอ้วนอ้วนเปลือกบางแบบโอ้เดี๋ยวนั้นนี่กระดาษหรือเปล่าวะ โอ้โห อ้วนอย่าบังแสงดิ โอ้โห ดูเปลือกก่อนเปลือกบางไปไหน โอ้โหอ้วนเนื้อสวยมาก สองลูกโคตรคุ้มอะ